ไม่หาแล้วผัว
ไม่เอาแล้วเบื่อ
เหตุผลอะไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ อยู่คนเดียวดีกว่า
น้อง
ค่ะ
ตกลงน้องเนี่ยไม่หาหน้าผัวนะ
ค่ะไม่หาแล้วอยู่คนเดียวเบื่อ มันลำบากมีผัวก็อย่างนั้น ได้ก็ไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ
คิดดูอะตั้งแต่ผัวนะคนมาจีบเยอะเลยแต่ไม่เอาอะ ยอมอยู่คนเดียวคือปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าถ้าเลิกกับผัวก็ยอมทนไม่เอา
เลิกกันนานยัง
แต่ตอนเที่ยง
อ๋อ
เข้าใจไหมคือยอมทนอ่ะ
เออ
นี่ทนไม่ค่อยไหวอีกแล้ว
อ้าว
พี่ขา
ครับ
แล้วพี่อยู่ไหนบ้าน
พี่คนใต้มาอยู่กอนถม
อ๋อเหรอ
ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านวันไหนเนี่ย
ก็ดูหนังก่อนไม่รีบกลับพักอยู่แถวนี้
พักอยู่นี่เหรอ
ครับ
แล้วไปไหนต่อไหม
ก็ไม่ไปดูหนังเสร็จแล้วกลับไปพักผ่อน
แล้ว ไม่ได้นัดใครไว้ใช่ไหม
จะนัดใครก็มากันเนี่ยสองคน
แล้ว พี่หนาวไหม อากาศหนาวนะ แต่เนี้ยหนาวมากเลย
หนาว
ค่ะ รู้ไหม
ก็หนาวเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยว ไม่รีบกลับนะ
อ๋อ จะถามทำไมอ่ะ
ไม่ถามดูอย่างนั้น น้องก็กลับบ้านไม่ถูกแล้ว
อ้าว เห็นว่าอยู่สามพราน
ก็จำไม่ได้ไม่รู้บ้านอยู่ตรงไหนแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะ
อยู่หลายคนไม่ได้บ้าน
โอ้ยไม่มีใครอยากที่บ้านอยู่คนเดียวไม่มีใคร ไปเที่ยวอ่ะ
อย่าไปเลยพี่เป็นผู้ชายน้องเป็นผู้หญิงทีนี้ผู้ชายไปบ้านผู้หญิงนี่คนมันมองมันน่าเกลียดมันไม่ได้
ใครว่าไม่ได้ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับฉันเนี่ย ฉันบอกว่าได้ก็ได้ พอจะเข้าใจอะไรมั้งไหม
ไม่รู้อะไร
ไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ
เออ
ฟังไม่ออก
ไม่รู้
โอ้ พี่นี่เหมือนรถที่บดปูนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โม่อ่ะ
ไอ้ควาย ไม่เข้าใจอะไรเลย น้อง ไปไหมพี่ไปส่ง
อ๋อน้องจำทางกลับได้แล้ว
เอา เป็นไงวะ จำได้แล้วก็ดีไม่ต้องไป
ลืมอีกแล้ว
อ๋อ โอ้ย เป็นไงจงอาง โอ้ยของขึ้นกระดุมขาด กระเด็นมาโดนหลังกูเลยนะ แปลกแปลก เพราะนั้นน้อง ไม่ไก่หาเกวนเหรอ
ก็เนี่ยมาหาแฟน
อ๋อ
ชอบอะกับพี่อะ
ชอบพี่
ขาคนโน้นด้วย
พี่ก็ชอบเหมือนกันกับน้อง
ชอบน้องเหรอ
ครับ
น้องถ้าได้ผัวสองคนเดี๋ยวคนก็นินทามันไม่ดี เอาอย่างนี้เดี๋ยวการเล่นเดี๋ยวน้องจะปัดไฮโลถ้าใครแทงไฮโลถูกน้องยอมเป็นเมียผู้ชายคนนั้น
อ๋อได้ได้
ขออนุญาตในวัด ขออนุญาตขวัดไฮโลหน่อย นะ
กูแทงไม่เคยพลาดไฮโลเนี่ย เดี๋ยวพี่นับ1 ถึง 3น้องขวัดเลย1 2 3อุ้ย ต่ำเด็ดขาด ไฮโลถ้าดังลักษณะนี้ต่ำ ถ้าขึ้นสูงเนี่ยแคลกแคลกคลอกคลัก อันนั้นมันกลิ้งพลัดกระได ผมแทงต่ำผมแทงสูง
ฉันเปิดเลย6 4 1 11ไฮโล เจ้ามือกินเรียบฉันเอาทั้งสองเลยค่ะ
โชคดีเว้ย
ได้เมียเติม เดือนเก้า ทำเบาสาวละเขารอวันเดียว คนละมีคู่จูจี จะเข้าละพิธีวิวาห์ มาได้โจ